สวัสดีครับทุกคน Welcome back to my YouTube Channel วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่แห่งปี ที่ทั่วทั้งวงการเครื่องจักรหนักต้องจับตามอง นี่คือสุดยอดนวัตกรรมจากตระกูล New Series เอส บี ที่จะเปลี่ยนโลกขององค์การขุดทำลายภูเขาไปตลอดกาล ขอแนะนำให้รู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Mountain Destroyer ราชันแห่งขุนเขาเครื่องจักรที่ถูกสร้างมาเพื่อทำลายทุกอุปสรรคบนโลกใบนี้ สองพันยี่สิบหก Mountain Destroyer คือผลลัพธ์ขององค์การผสมผสานระหว่างพลังดิบแห่งเหล็กกล้า กับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ยุคใหม่ มันไม่ได้เป็นเพียงรถขุดแต่คือ อาวุธแห่งภูเขา ที่พร้อมทำงานในทุกสภาพพื้นที่ ตั้งแต่ดินอ่อนจนถึงหินแข็งระดับเหมืองลึก ดีไซน์ภายนอกของ Mountain Destroyer นั้นสะดุดตาทันทีที่เห็น โครงสร้างถูกออกแบบด้วยแนวคิด Aggressive Armor Design ที่สะท้อนพลังความแข็งแกร่งและความดุดันของสัตว์เหล็กแห่งภูเขา สีตัวเครื่องแบบไทเทเนียม Black Steel พร้อมลวดลายเฉพาะตัวสะท้อนแสงในทุกมุมมอง ทุกเส้นสายและขอบเหลี่ยมบนตัวเครื่องบ่งบอกถึงพลังและความมั่นใจในทุกการเคลื่อนไหว เครื่องยนต์ภายในคือหัวใจสำคัญของราชาแห่งขุนเขา ติดตั้งขุมพลัง เอส บี Ultra Torque วี สิบสี่ Engine รุ่นใหม่ล่าสุดจาก New Series เอส บี ให้แรงบิดสูงสุดแบบต่อเนื่องพร้อมระบบเทอร์โบชาร์จควบคุมด้วย เอ ไอ ที่จะปรับระดับกำลังอัตโนมัติตามสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นหินแข็งหนาแน่นหรือพื้นลาดชัน Mountain Destroyer ก็สามารถทำงานได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพสูงสุด ระบบไฮดรอลิกแบบใหม่ Supreme Hydroforce บวกช่วยให้การขุดและเจาะทำได้แม่นยำระดับมิลลิเมตร พร้อมระบบควบคุมแรงดันอัตโนมัติ ลดการสั่นสะเทือนและเพิ่มอายุการใช้งานของเครื่องจักร ห้องควบคุมถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันภายใต้แนวคิด King of Control มอบประสบการณ์สุดล้ำให้กับผู้ควบคุม เบาะนั่งปรับอัตโนมัติระบบการสะเทือน สี่ จุดพร้อมหน้าจอควบคุมกลางแบบดิจิตอล Smart Panel ที่แสดงข้อมูลทุกระบบแบบเรียลไทม์ ตั้งแต่แรงดันไฮดรอลิกอุณหภูมิเครื่องยนต์ไปจนถึงการวิเคราะห์สภาพพื้นดินด้วย เอ ไอ ในด้านความปลอดภัย Mountain Destroyer มาพร้อมเทคโนโลยีขั้นสูง ระบบ สามร้อยหกสิบ องศา Eagle Eye Camera ตรวจจับทุกมุมมองรอบตัว พร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับระยะและระบบหยุดอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง และยังมีระบบ Stability Lock System ที่ช่วยรักษาสมดุลแม้ทำงานบนพื้นที่ลาดชัน อีกหนึ่งนวัตกรรมสำคัญคือระบบ Terrain Sense X เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่เรียนรู้ลักษณะของพื้นดินในแต่ละพื้นที่ จากนั้นปรับแรงขุดความเร็วและแรงดันให้เหมาะสมที่สุดโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าคุณจะทำงานบนหุบเขาเหมืองหินหรือพื้นที่ก่อสร้างหนัก Mountain Destroyer จะตอบสนองได้อย่างแม่นยำและทรงพลังเสมอ เมื่อเครื่องยนต์เริ่มคำรามเสียงของมันดังกึกก้องราวกับเสียงของภูเขาที่แตกสะเทือน พลังของมันไม่เพียงแค่ขุดแต่ทำลายขีดจำกัดของมนุษย์ ทุกการเคลื่อนไหวคือการแสดงพลังของเหล็กและเทคโนโลยีที่รวมกันอย่างสมบูรณ์แบบ สองพันยี่สิบหก Mountain Destroyer จึงไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง ความแม่นยำและความยิ่งใหญ่ในยุคใหม่ของเครื่องจักรโลก ถ้าคุณคือคนที่เชื่อในพลังแห่งเทคโนโลยีและเหล็กกล้า นี่คือเครื่องจักรที่เกิดมาเพื่อคุณ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดการเปิดตัวเครื่องจักรรุ่นต่อไปจากตระกูล New Series เอส บี ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน Welcome back to my YouTube Channel วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่แห่งปี ที่ทั่วทั้งวงการเครื่องจักรหนักต้องจับตามอง นี่คือสุดยอดนวัตกรรมจากตระกูล New Series เอส บี ที่จะเปลี่ยนโลโก้ขององค์การขุดทำลายภูเขาไปตลอดกาล ขอแนะนำให้รู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Mountain Destroyer ราชันแห่งขุนเขาเครื่องจักรที่ถูกสร้างมาเพื่อทำลายทุกอุปสรรคบนโลกใบนี้ สองพันยี่สิบหก Mountain Destroyer คือผลลัพธ์ขององค์การผสมผสานระหว่างพลังดิบแห่งเหล็กกล้า กับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ยุคใหม่ มันไม่ได้เป็นเพียงรถขุดแต่คือ อาวุธแห่งภูเขา ที่พร้อมทำงานในทุกสภาพพื้นที่ ตั้งแต่ดินอ่อนจนถึงหินแข็งระดับเหมืองลึก ดีไซน์ภายนอกของ Mountain Destroyer นั้นสะดุดตาทันทีที่เห็น โครงสร้างถูกออกแบบด้วยแนวคิด Aggressive Armor Design ที่สะท้อนพลังความแข็งแกร่งและความดุดันของสัตว์เหล็กแห่งภูเขา สีตัวเครื่องแบบไทเทเนียม Black Steel พร้อมลวดลายเฉพาะตัวสะท้อนแสงในทุกมุมมอง ทุกเส้นสายและขอบเหลี่ยมบนตัวเครื่องบ่งบอกถึงพลัง